แนะนำโทรศัพท์มือถือราคาไม่เกิน 7,000 บาทสำหรับสาย gaming ใครชอบเล่น ROV PUBG Free Fire ไม่ควรพลาดเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักนะคะ แนะนำโทรศัพท์มือถือละกันที่เป็นโทรศัพท์มือถือ gaming ในงบเบาๆ ไม่เกิน 7,000 บาทกันนะคะสำหรับใครเนี่ยที่เป็นสาวก ROV อยู่แล้ว Free Fire อยู่แล้ว PUBG อยู่แล้วนะคะ อยากได้โทรศัพท์มือถือที่เล่นเกมระดับกลางๆ แบบนี้ได้ลื่นๆ ตอบโจทย์การเล่นเกมได้แบบ happy นะคะ บอกเลยว่าเตยรวบรวมมาให้ด้วยกัน 5 รุ่นค่ะ ซึ่ง 5 รุ่นนี้นะคะเรียกได้ว่าตอบโจทย์การเล่นเกมของเพื่อนๆได้อย่างแน่นอน แต่ว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างนั้นเนี่ยไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับตัวแรกนะคะ นั่นก็คือตัวของ Infinix Hot 40 Pro นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 5,999 บาทนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ตอบโจทย์สำหรับใครก็ตามที่เป็นสาวก Free Fire มากๆเลย เพราะว่าเป็นรุ่นที่มีการ collab กับเกม Free Fire โดยเฉพาะนะคะ สามารถปรับตั้งค่าตัวเกมเนี่ยได้ดีมากกว่ารุ่นอื่นๆ นั่นเองค่ะ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวสำหรับใครที่เป็นสาวก Free Fire นะคะ แต่ว่าเกมอื่นๆเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้เหมือนกันนะคะ สเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้เลยเนี่ยก็คือจะเป็นโทรศัพท์มือถือขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าใหญ่ตอบโจทย์การเล่นเกมได้อย่างดี ตัวหน้าจอเป็น LCD นะคะ ให้ความละเอียดและความคมชัดระดับ Full HD Plus ค่ะ และที่สำคัญสายเล่นเกมต้องไม่พลาดเลยกับอัตรา refresh rate 120 Hz นะคะ ตัวชิปเซ็ตของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวของ MediaTek Helio G99 เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเล่นเกม ก็ถือว่าเกมระดับกลางเนี่ยทำได้ลื่นไหลอยู่แล้วนะคะ ส่วนในด้านของขนาดความจุมาได้กันกับขนาดความจุแรม8 กิก ROM มีให้เลือก 128 กิกหรือ 256 กิกก็ได้ค่ะ แต่ความน่าสนใจก็คือเขามีฟีเจอร์นะคะในการใช้งานในการเพิ่มแรมเสมือนทำให้รุ่นนี้เนี่ยมีแรมสำหรับการใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 16 กิกกันเลยทีเดียว และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้เนี่ยความน่าสนใจในด้านของการเล่นเกมนะคะ นอกจากจะมีโหมดเกมมาให้เราได้ใช้งานกันแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือมีการใส่นะคะ Hard Gyroscope มาให้ในเครื่องด้วย เพราะฉะนั้นนะคะใครที่เป็นสายเล่นเกมนะคะ อย่าง PUBG Free Fire นะคะ ก็เรียกได้ว่าสามารถเล่นเกมได้เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้น ตอบสนองการเล่นเกมได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สิ่งที่น่าเสียดายเล็กน้อยนะคะ ก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นรุ่นที่รองรับการเชื่อมต่ออยู่ที่ 4G แต่ก็ทดแทนมาด้วยการเชื่อมต่อนะคะ ที่เป็นการรองรับ Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.0 ได้ค่ะ ส่วนในด้านของตัวกล้องถ่ายภาพนะคะ ถึงแม้ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะโดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกม แต่ก็ให้ตัวกล้องนะคะ มาให้ถึง 3 ตัวด้วยกันในกล้องหลัง ตัวกล้องหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล มาพร้อมกันกับกล้อง macro 2 ล้านพิกเซล แล้วก็เป็น AI lens อีก 1 ตัวนะคะ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็ความละเอียดสูง 32 ล้านพิกเซลเลย และสุดท้ายนี้นะคะกับในด้านของแบตเตอรี่ ที่รุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาสูงถึง 5,000 มิลลิแอมป์ค่ะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้ถึง 33 วัตต์ เอาใจสายเล่นเกมกันไปแบบเต็มๆเลยค่ะ และรุ่นถัดมานะคะเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆ แต่ว่าไม่ค่อยได้ยินชื่อกันสักเท่าไหร่นะคะ กับตัวของ TECNO Spark 20 Pro นั่นเองนะคะ เป็นรุ่น 5G ด้วย ตัวนี้เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 6,999 บาทนะคะ ถามว่าทำไมถึงเป็นรุ่นที่น่าสนใจ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เตยมองว่าน่าสนใจก็คือในเรื่องของความโดดเด่นในด้านของการดีไซน์ค่ะ ที่การดีไซน์ของเขามีเอกลักษณ์มากๆ พร้อมทั้งในเรื่องของการรองรับนะคะ ในด้านของการใช้งานในด้านของการเล่นเกมเนี่ยก็ตอบโจทย์ได้ดีด้วย เพราะว่ามาในขนาดหน้าจอ 6.78 นิ้วนะคะ ส่วนตัวหน้าจอเนี่ยก็ได้เป็นหน้าจอ LCD นะคะที่ให้ในเรื่องของความละเอียดและความคมชัดระดับ Full HD Plus นะคะเหมือนกันกับตัวของ Infinix Hot 40 เลย รวมทั้งอัตรา refresh rate ที่ให้มาก็ตอบโจทย์การเล่นเกมได้เต็มๆกับ 120 Hz เหมือนกันนะคะ ส่วนในด้านของชิปเซ็ตเนี่ยก็จะมีอะไรที่มีความแตกต่างนะคะ แล้วก็น่าสนใจด้วยเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยได้ชิปเซ็ตของทาง MediaTek นะคะ ตัวของ Dimensity 6080 5G ทำให้ตัวนี้เนี่ยนอกจากจะรองรับ 5G ได้แล้วนะคะ การเล่นเกมก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว สามารถเล่นเกมได้อย่างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกมระดับทั่วไป ROV PUBG นะคะ เล่นได้แบบสบายๆ ลื่นๆ เลยทีเดียวค่ะ แถมในด้านของการเล่นเกมนะคะ ก็ยังสามารถปรับตั้งค่าได้อย่างหลากหลายอีกด้วย ขนาดความจุที่ให้มาในรุ่นนี้นะคะ ก็จะมาอยู่ที่ขนาดแรม8 GB ROM 256 GB นะคะ แต่ว่าก็มีฟีเจอร์นะคะที่เป็นฟีเจอร์ในการขยายแรมเพิ่มเติมก็สามารถที่เราจะได้ใช้งานนะคะ ขนาดแรมสูงสุดอยู่ที่ 16 GB นะคะ คล้ายๆกันกับตัวของ Infinix เลย แต่ว่านะคะมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันแล้วตัวนี้นะคะ ดูจะทำได้ดีมากกว่าก็คือในด้านของอรรถรสในด้านของเสียงนั่นเองค่ะ ตัวของ TECNO Spark 20 Pro นะคะ เขาจะให้ในเรื่องของลำโพง ที่เป็นลำโพงคู่สตูดิโอนะคะ ที่รองรับระบบ Dolby Atmos ได้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะในเรื่องของเสียงเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้โดนใจใครหลาย ๆ คนแน่นอนสำหรับรุ่นนี้นะคะ ส่วนในด้านของการถ่ายภาพนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีกล้องหลังมาให้ 2 ตัวด้วยกัน เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 108 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของกล้อง macro 2 ล้านพิกเซล ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ ในด้านของการเชื่อมต่อนะคะ ด้วยความที่รุ่นนี้เป็นรุ่น 5G เนี่ยก็รองรับการใช้งานการเชื่อมต่อนะคะ สัญญาณ 5G ได้ การใช้งาน Wi-Fi นะคะ ก็รองรับอยู่ที่ Wi-Fi 5 ส่วนบลูทูธเนี่ยรองรับอยู่ที่บลูทูธ 5.3 เลยนะคะ ก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการเชื่อมต่อได้อย่างดีค่ะ แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็รองรับการชาร์จไวได้ 33 วัตต์เหมือนกันกับ Infinix Hot 40 Pro ก่อนหน้านี้เลยนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นมือถือ 5G อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะ เน้นการใช้งานที่เป็นการใช้งานทั่วไปอย่างครอบคลุมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเล่นเกมก็ถือว่าทำได้อย่างหลากหลายดีเลยกับตัวของ Redmi 13C 5G นะคะ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ในช่วงประมาณ 6,999 บาทเหมือนกันนะคะ ในส่วนของจุดเด่นในรุ่นนี้เลยเนี่ย ส่วนตัวเตยมองว่าในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยก็ดูมีความคลาสสิกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือจุดเด่นของรุ่นนี้คือการใช้งานทั่วไป และก็ในเรื่องของการใช้งานหน้าจอที่เติมเต็มอรรถรสนะคะ ให้กับเราได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเอง เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ได้หน้าจอ LCD นะคะ ขนาด 6.74 นิ้ว ก็ถือว่าขนาดเนี่ยยังใหญ่นะคะ เต็มตาในการใช้งานอยู่ ส่วนในด้านของความละเอียดและความคมชัดให้มาอยู่ที่ระดับ HD Plus นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอัตรา refresh rate ให้มาอยู่ที่ 90 Hz ค่ะ แล้วก็มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือมีการป้องกันน้ำและฝุ่นระดับ IP54 มาให้เราได้ใช้งานกันด้วยนะคะ ตัวชิปเซ็ตนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเพราะว่าได้เป็นตัวของ MediaTek Dimensity 6100 Plus ไปใช้งาน ตัวชิปเซ็ตตัวนี้นะคะ ในด้านของการเล่นเกมก็ถือว่าเล่นเกมได้อย่างหลากหลายครอบคลุม การปรับการตั้งค่าก็ทำได้เยอะด้วยสำหรับชิปเซ็ตตัวนี้นะคะ มาในขนาดความจุแรม8 GB ROM 256 GB ค่ะสำหรับการใช้งานนะคะ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นเลยก็คือจะมีลำโพงที่สามารถเพิ่มเสียงได้นะคะ volume เสียงได้เยอะทำให้ได้อรรถรสเพิ่มเติมมากขึ้นในการใช้งาน ส่วนในเรื่องของการใช้งานเนี่ยก็เน้นการใช้งานได้แบบครอบคลุม แล้วก็ใช้งานได้แบบยาวๆ สบายๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลในเรื่องของขนาดความจุจะเต็มด้วย ส่วนในด้านของการใช้งานตัวของการเชื่อมต่อนะคะ รุ่นนี้เนี่ยรองรับการใช้งาน 5G ได้นะคะ รองรับ Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.3 ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องรุ่นนี้เนี่ยเขาให้กล้องหลังมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันเป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แล้วก็ AI Lens อีกหนึ่งส่วนกล้องหน้านะคะ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมนะคะ ส่วนการชาร์จไวเนี่ยให้มาอยู่ที่ 18 วัตต์ด้วยกันค่ะสำหรับใครก็ตามที่เน้นการเล่นเกมนะคะ แต่ว่าไม่ได้เล่นเกมหนักมากเล่นแค่เฉพาะบางเกมนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเป็นหลักนะ แต่ว่าตัวของ Redmi 13C ตัวนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเชื่อมต่อที่ทำได้ดี มีความเสถียรในการเชื่อมต่อที่ดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เน้นการใช้งานในรูปแบบนี้ Redmi 13C เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูในส่วนของใครก็ตามแต่นะคะ ที่เน้นการใช้งานการเล่นเกมนะคะ ได้แบบเสถียรด้วย แล้วก็เน้นในเรื่องของการถ่ายภาพด้วย ก็จะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ กับตัวของ Oppo A60 นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 6,699 บาทนะคะ รุ่นนี้ความน่าสนใจอยู่ที่ว่าสำหรับใครก็ตามแต่นะคะ ที่เน้นการใช้งานในเรื่องของการเล่นเกมได้แบบหลากหลายนะคะ ปรับตั้งค่าได้เยอะๆ การเล่นเกมมีความเสถียรดีนะคะ ในส่วนของตัวชิปเซ็ตรวมทั้งเนี่ยเน้นในเรื่องของการถ่ายภาพด้วยตัวนี้ก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะว่าตัวนี้นะคะได้ตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอ LCD นะคะ ขนาด 6.67 นิ้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความละเอียดและความคมชัดเนี่ยก็ให้มาอยู่ที่ระดับ HD+ แล้วก็ให้ในส่วนของอัตรา refresh rate มา 90 Hz ก็ถือว่าไม่ได้น้อยเกินไปนะ เหมาะกับการใช้งานในการใช้งานทั่วไปก็ดี หรือว่าจะใช้งานในด้านของการเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ตอบโจทย์การใช้งานในระดับทั่วไปได้ดีนะคะ แล้วก็ความน่าสนใจตัวนี้เนี่ยก็คืออยู่ในส่วนของชิปเซตนะคะ ที่ได้ชิปเซตเป็น Snapdragon 680 ซึ่งก็เป็นชิปเซตนะคะที่ได้มีการ optimize เข้ากับตัวเกมได้อย่างหลากหลาย แล้วก็มีความเสถียรในด้านของการใช้งานในการเล่นเกมได้ดีนั่นเองค่ะ ขนาดความจุในรุ่นนี้นะคะ จะให้มาอยู่ที่ขนาดแรม8 GB ROM 256 GB นะคะ ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป เน้นการใช้งานในระยะ 1-2 ปีได้แบบสบายๆค่ะ แล้วก็การเชื่อมต่อของรุ่นนี้นะคะ แอบน่าเสียดายตรงที่รุ่นนี้เนี่ยยังเป็นการใช้งานนะคะ การเชื่อมต่อและรองรับ cellular อยู่ที่ 4G ส่วน Wi-Fi เนี่ยรองรับอยู่ที่ Wi-Fi 5 และ Bluetooth 5.0 นะคะ แต่ถ้าภาพรวมในด้านของการใช้งานเนี่ยเน้นการใช้งานในระดับทั่วไปก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาค่ะ ถัดมานะคะกับในเรื่องของตัวกล้องอย่างที่บอกว่ารุ่นนี้ก็มีอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือในเรื่องของกล้องด้วยนะคะ ที่ให้ตัวกล้องหลังมา 2 ตัวด้วยกัน เป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็เป็นกล้องโมโนความละเอียด 2 ล้านพิกเซล 1 ตัว ส่วนตัวกล้องหน้านะคะ ให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะคะ ก็สามารถใช้งานในด้านของการเซลฟี่ในชีวิตประจำวันได้ดี ส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยก็ถือว่าสามารถรองรับนะคะ ในการถ่ายวิวทิวทัศน์แล้วก็การถ่ายคนได้อย่างดีด้วยค่ะ และในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้สูงถึง 45 วัตต์ แล้วก็เป็นการชาร์จไวของทาง Oppo นะคะ แน่นอนว่าในเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ตอบโจทย์สายเล่นเกมได้อย่างดีเลยค่ะ และตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ กับตัวของ vivo Y28s 5G นั่นเองค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6,299 บาทนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจในด้านของใครก็ตามแต่ที่เน้นการใช้งานนะคะ ในด้านของการถ่ายภาพด้วย แล้วก็เน้นในด้านของการใช้งานในด้านของการเล่นเกมด้วย แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่ค่อยร้อนนะคะ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดี แถมที่สำคัญนะคะ รองรับ 5G ได้ด้วยถือว่าน่าสนใจมากๆกับสเปคตัวนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ความน่าสนใจแรกนะคะ ก็คือในเรื่องของการใช้งานหน้าจอ ที่ตัวนี้เนี่ยได้หน้าจอ LCD ขนาด 6.56 นิ้วนะคะ ไปใช้งานค่ะ ส่วนในด้านของความละเอียดและความคมชัดเนี่ยอยู่ที่ระดับ HD Plus นะคะ แล้วก็ให้อัตรา refresh rate มาอยู่ที่ 90 Hz ตอบโจทย์การเล่นเกมทั่วไปได้นะคะ รวมถึงสิ่งที่น่าสนใจก็คือมีการกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP64 ด้วย อันนี้คือน่าสนใจมากๆเลย ในด้านของชิปเซ็ตนะคะ รุ่นนี้เนี่ยได้ชิปเซ็ตเป็นตัวของ MediaTek Dimensity 6300 ไปใช้งานนะคะ เน้นการใช้งานการเล่นเกมที่หลากหลาย แล้วก็ลื่นไหล รวมทั้งในเรื่องของความร้อนเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นของชิปเซ็ตที่ทำในเรื่องของความร้อนออกมาได้ดีค่ะ ขนาดความจุในรุ่นนี้นะคะ ประกอบไปด้วยขนาดความจุแรม8 กิก รอม 128 กิกด้วยกันค่ะ แต่ว่านะคะก็มีฟีเจอร์นะคะในการขยายแรมมาให้เราได้ใช้งานด้วยเหมือนกันทำให้รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถขยายแรมเพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ 16 กิกด้วยนะคะ ในด้านของการใช้งานเนี่ยผ่านไปแล้วมาดูในด้านของการเชื่อมต่อกันบ้างค่ะ ในด้านของการเชื่อมต่อในรุ่นนี้นะคะ สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือแน่นอนว่าเป็นรุ่นที่รองรับการใช้งาน 5G นะคะ พร้อมทั้งนะคะก็รองรับ Wi-Fi 5 แล้วรองรับบลูทูธได้ถึง 5.4 เลยทีเดียว และการเล่นเกมนะคะ แน่นอนว่าอรรถรสนอกจากในเรื่องของชิปเซ็ตนะคะที่ตอบโจทย์แล้วนะคะ ความร้อนที่ดีแล้วเนี่ยอีกหนึ่งอย่างก็คือในเรื่องของเสียงนะคะ ตัวของ vivo นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาให้ในด้านของเสียงแล้วก็ลำโพงเนี่ยที่สามารถเพิ่ม volume ได้สูงถึง 150% เลย ก็จะได้ในเรื่องของความกังวานนะคะ เติมเต็มอรรถรสในการเล่นเกมได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในด้านของตัวกล้องนะคะ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมา 2 ตัวด้วยกันเป็นตัวกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็เป็นตัวของเลนส์เสริม ความละเอียด 0.08 ล้านพิกเซลมาให้เราได้ใช้งาน ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็อยู่ที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ รุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ 15 วัตต์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการรวบรวมนะคะโทรศัพท์มือถือสายเล่นเกมนะคะในราคาประหยัดนะคะ ที่ในด้านของสเปคการใช้งานก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานนะคะ ได้คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ กับราคาไม่เกิน 7,000 บาทสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้เตยนะคะทำแนะนำโทรศัพท์มือถือที่ราคานะคะ สูงกว่า 7,000 บาทขึ้นไป หรืออาจจะขอโทรศัพท์มือถือที่ราคาต่ำกว่า 7,000 บาทขึ้นไปนะคะ เน้นการใช้งานในรูปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวเตยจะมารวบรวมนะคะ โทรศัพท์มือถือมาแนะนำกับเพื่อนๆทุกคนให้นั่นเองนะคะ หรือเพื่อนๆมีรุ่นอื่นที่อยากแนะนำในงบประมาณ 7,000 บาทเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เหมือนกันนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เตยและก็ทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย